สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว วี ไอ พี นะครับลาว วี ไอ พี ของวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะวันจันทร์นะครับสีเหลืองสีเหลืองนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับลาว วี ไอ พี นี่จะออกทุกวันนะครับเวลาสามทุ่มครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอืม อืม อ่ะมาชมกันเลยนะอ่า มีอะไรบ้างเมื่อวานนี้ก็เข้าอยู่เนาะ ให้หกกับเจ็ดเนาะมันมาเจ็ดเจ็ดเจ็ด ให้ห้าหกเจ็ดนั่นแหละมันมาห้าหนึ่งกับเจ็ดเจ็ดนะครับอืมประมาณนี้นะครับอ่าเรามาชมกันเลยวันนี้ก็คงจะเป็นรู้สึกว่าจะเป็นเลขเดิมนะแต่เป็นหกเจ็ดแปดนะวันนี้นะวันนี้เป็นหกเจ็ดแปดนะครับเนี่ยนะ เนี่ย หกเอา เอามันทำไมไปหมดอ่ะเอาขยับมาหน่อย เอาอืม ตรงนี้ อืมหกเจ็ดแปดเนี่ย เออ เนี่ยหกเจ็ดแปดนะ คู่เขาก็ตามนี้นะครับอ่ะมาจัดไป หกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามนะครับ อืมเราหานี่ เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ด อืม อืม หนึ่งสองสามนะครับเด่นนะอืม ครับหนึ่งสองสามนะ ครับอ่าจัดไปคราวนี้ อืม ตัวใหญ่เกินไปไหม เน้นที่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะ อ่าสีเขียวนะเน้นตรงนี้นะครับสีเขียวนะ ขอเน้นที่เจ็ดนะรูดวิ่งนะครับ อันนี้คือชุดวินนะครับชุดวินใครชอบหกก็เอามาใส่ด้วยใครชอบเจ็ดก็เอามาใส่ด้วยใครชอบแปดก็เอามาใส่ด้วยนะตรงนี้ ครับประมาณนี้นะครับ รูดวิ่งก็ขอเป็นที่เจ็ดนะครับนำนี้เลยครับ ครับตามนี้นะครับ ครับจดเอาเลยครับเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วครับจดเอาครับ อืม อืม โอเคเนาะดูไม่ทันก็เอามือแตะวิดีโอพักไว้แล้วกันนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับแนวทางวันนี้ก็มีตามนี้นะครับครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ โชคดีโชคดีครับ ดีครับ